ชื่อนะฮะท่านชื่อ ประกาศโปรเทียน ปู่ท่านเป็น ปราชญ์ไทยก็คือท่านเทียนวัน นะครับ บอกพี่กาดไม่ไหวนะอย่างเงี้ยนะ เราเป็นเจ้าถิ่นเอาอย่างนี้ดีกว่าผมไปเจรจากับคนขายตั๋วเอง ผมบอกพี่ ผมเรามาตกลงกัน นะฮะ ชั้นนี้ ผมต้องการกี่ใบชั้นนี้กี่ใบแล้วก็พี่เอาไปใบละห้าสิบตังค์ โอเคไหม มันก็ต้องกลัวเดี๋ยวเจ้าถิ่นเนี่ยว่า นะไม่ต้องไปเบียดแล้วก็ได้ตั๋วมาขาย นะครับแล้วก็หนังสือผดุงศิลป์เนี่ยนะครับเราก็เหมาหมดร้านเลยแล้วก็มาขายให้กับแบกและควงแฟนเข้ามาก็ต้องมีหนังสือผดุงศิลป์ไว้ด้วยว่าเคละครเรื่องนี้เป็นยังไงมีไหมมันไม่มีขายเราไปขายที่เราคนเดียวเราไปซื้อหมดแล้ว นะกำไรเล่มละยี่สิบห้าตังค์ห้าสิบตังค์เราก็มีเงินเที่ยว นะครับเมื่อก่อนมีเงินเที่ยวเนี่ยนะครับไม่ได้เที่ยวปกตินะครับแต่งตัวหล่อ <coughs> รองเท้าผมต้องไปตัดที่ชูหลิมที่สีลม รองเท้าตัดนะครับชูหลิมสมัยก่อนนี่เป็นรองเป็นร้านตัดรองเท้าที่ดีที่สุด นะฮะเพราะว่าแล้วก็เพื่อนผมเนี่ยนะเพื่อนรุ่นพี่ ก็เรียกผมไป ช่วยสอนเต้นรำที่เฉลิมไทย นะครับครูบุญเยี่ยม ครูเยี่ยมมันนะฮะเป็นนักเต้นรำ แล้วก็ชนะเลิศในประเทศไทย ไปสอนผม นะฮะ ที่ว่าสอนผมเพื่ออะไรสอนผมให้ผมสอนต่อคนอื่น นะครับเราก็เรียนเต้นรำฟรีแล้วก็สอนเต้นรำ เพราะฉะนั้นนะฮะเราก็มีเงินเที่ยวนะฮะมีเงินเที่ยว มันเป็นเรื่องที่ เวลา ย้อนกลับไปนิดนึงที่โรงเรียนเนี่ยนะเวลาโรงเรียนมีเรื่องอะไรที่ไม่ดีเนี่ยนะครูมักจะถามผม บอกให้เธอมานี่หน่อยดิเรื่องนี้ใครทำ ผมก็บอกโอเค เดี๋ยวขอเวลาผมชั่วโมงเดี๋ยวผมจะเอาคนทำมาให้ แต่ว่าครูต้องสัญญากับผมก่อน ก็บอกสัญญาอะไรวะ คือครู ลงโทษเนี่ยนะฮะ อย่างไรก็ได้เนี่ยนะที่โรงเรียนแต่ห้ามไล่ออก ครูก็บอกให้เรื่องนี้เรื่องใหญ่นะใหญ่ยังไงก็ไล่ออกไม่ได้ครับ จะลงโทษทำการให้ทำโทษยังไงก็ได้ในโรงเรียนโอเคก็ถามว่าทำไม ถ้าหากว่าไล่ออกมันจะเป็นปัญหาของครอบครัว นะฮะเพราะว่าผมรู้นี่ทุกคนเนี่ยนะพ่อแม่ทำงานหนักไม่มีเวลามาดูมันหรอก ใช่ไหม ครูเขาก็ดีนะเออจริงของเธอ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะเวลาผมจบมัธยมหกเนี่ยนะครับ ครูแก้คะแนนผมหมดเลยแล้วเป็นคนสุดท้ายกับเพื่อนผมอีกสองอีกคนหนึ่งเนี่ยนะครับที่ครูจะให้ประกาศนียบัตรคนสุดท้าย นะฮะเรียกมา นี่เธอได้สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์แสดงว่าเธอไม่รู้หาอะไรเลย เพราะว่าไปเทียบสอบสอบโรงเรียนอื่นเนี่ยนะฮะไม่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 รู้จะรู้ใครนี่ เธอเขาก็เปลี่ยนเนี่ยนะสมุดพก จากสองส่วนยี่สิบ ก็ไม่รู้จะสิบสองก็แหมมันก็เฉียดเฉียดท่านก็เลยให้ยี่สิบส่วนยี่สิบกลายเป็นโรงเรียนเป็นนักเรียนดีที่สุดในโรงเรียน นะฮะ ฉลุ นะครับฉลุผมไม่เคยฉลุเลยผมก็ไปยืมเพื่อนมา ที่ส่งที่มันส่งแล้วมายืมกลับมา ก็ส่งผมก็ได้คะแนนอีกสี่สิบก็คือ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับพละศึกษาไม่ต้องผมได้อยู่แล้วต่อรองนะครับ เสร็จแล้วครูก็ให้ผมเนี่ยนะ ห้าสิบจุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผมก็บอกกับครูครูครับผมรับไม่ได้ เขาบอกทำไมห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ขึ้นแล้วนี่ มันดูยังไงเนี่ยนะมันมันเหมือนกับช่วยสุดๆเลยให้มันเป็นสามสิบห้าสิบเอ็ดกว่าได้ไหมก็บอกเฮ้ยมีต่อรองด้วยหรือวะสสสรุปแล้วสมุดพกผมเนี่ยนะฮะไอ้ certificate ผมใบนั้นก็คือ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ครูเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะก็ถามผม บอกว่า จะเรียนอะไรต่อ ผมก็ได้ยินเพื่อนผมคนนี้จะเรียน เอ ซี ซี อัสสัมชัญ Commerce คนนี้ก็เตรียมอุดมคนนี้ก็จะไปเข้านั่นพาณิชย์อะไรต่างๆ พอถึงทางสองแพร่งผมไปไหนไม่ได้ไม่รู้จะไปทางไหนดี ใช่ไหมฮะ ครูก็บอกเฮ้ยนี่ นี่มันนี่ได้ลูกชาย ตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะฮะจากเธอครูเนี่ยนะฮะมันเป็นลูกชายให้ลูกชายมานี่ เธอไม่ได้โง่กับเพื่อนเธอแล้วนะ เธอฉลาดกว่า แต่ว่าบังเอิญสิ่งที่เธอรู้ไม่อยู่ในโรงเรียน ถ้าเธอไปเรียนต่อเธอก็คงจะหนีเรียนอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะ so then you are the bird on your wings พูดภาษาอังกฤษด้วยนะ so go out to see the world and work what you dream to work and want to work นี่คือที่มาที่ไปหลายสิบปีผ่านมาไอเด็กคนนั้นเนี่ยนะฮะเป็นหนี้ สองพันเจ็ดร้อย ล้านเหรียญ นะครับเพราะฉะนั้นนี่ครูสมัยก่อนเนี่ยนะฮะ ท่านมีวิญญาณของความเป็นครูนะฮะนี้เรียนท่านก็เสียเวลากับผมเยอะกับเด็กเรียนพวกนี้นั่งคุยกับผม นะครับคุยหลอกถามเราเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้ นะครับเชื่อไหมฮะผมคุยกับครูนี่ ก็ถามผมประวัติศาสตร์เธอก็ชอบนี่หว่าเวลาคุยเรื่องนี้ประวัติศาสตร์เธอรู้หมดเลยทำไมชั่วโมงประวัติศาสตร์เธอหนีเรียนบอกผมเบื่อครับ เบื่อเนี่ยนะฮะพม่าพระเจ้าแปร นะครับลิงน้องมาตีเนี่ยนะฮะประเทศไทยเข้ากรุงศรีอยุธยา ปล้นสะดม เผาวัดวาอารามกวาดต้อนผู้คน ผมบอกครูครับอันนี้ไม่ใช่คิง มันเป็นโจรแล้วอ่ะมันมันไม่ใช่คิง ใช่ไหม เขาบอกอ่าแล้วความเห็นของเธอเป็นยังไงผมบอกครูครับทำไมเนี่ยนะฮะเขาจับ วิชานี้ ภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์อยู่เล่มเดียวกัน ผมก็เลยให้ครู บอกครูเดี๋ยวเอาแผนที่มาดู นะครับ เขาบอกว่า ถ้าเป้าหมายเพื่อมาเผาเมืองเนี่ยนะครับอันนี้ผมไม่เชื่อ นะครับพม่าถ้าได้ประเทศไทย เขาจะ ได้แหลมอินโดจีนทั้งหมดพร้อมกับหมู่เกาะมะละกาบางเกาะ นะฮะเพราะว่าไทยเราติดสองข้างแปซิฟิกอันดามันแล้วก็มหาสมุทรอินเดียแล้วก็แอตแลนติก ก็บอกว่าเนี่ยเขาถึงจับภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์อยู่เล่มเดียวกัน แต่ว่าผมเบื่อที่จะมานั่งอ่านเนี่ยนะฮะ กรุงศรีอยุธยาล่ม ข้างขึ้นข้างแรมเท่าไหร่อะไรเราจำไม่ได้หรอก นะฮะผมบอก ครูก็บอกเออเธอรู้มากเกินไปไงเธอไม่ต้องเรียนแล้ว ใช่ไหมผมไม่มีความเชื่อแล้ววันนี้เป็นไงครับผม happy เนี่ยนะผมคุยกับเพื่อนผมโต๊ะอาหารบอกเฮ้ยกู happy ชิบหายนะ วันนี้เนี่ยนะฮะเรากำลังสานฝันของพระเจ้าแปรเนี่ยให้เป็นจริง ก็เชื่อมทวาย ถูกไหมครับเชื่อไหมครับเมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้วผมไปกับนาชาติ ไปที่ทางใต้ นะฮะผมจะทำแลนด์บริดจ์หลังจากที่ผมเริ่มทำ Eastern Seaboard ทำนิคม ก็บอกให้วัดไปทำแลนด์บริดจ์เชื่อมเชื่อมเนี่ยนะฮะแปซิฟิกแล้วก็อันดามัน พม่าเนี่ยนะครับ เขา ออกแค่อันดามัน นะฮะของเราออกสองข้างแปซิฟิกไปยุโรปกับไปอเมริกา เราไปถึงหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะไอ้ความที่ครูเขาบอกเธอรู้มากไงแล้วมันเธอตอบอย่างนี้เนี่ยนะทั้งชาติเนี่ยนะครับเธอก็ไป ก็หนีเรียนอยู่วันยังค่ำไม่ต้องเรียนหรอก นะฮะผมก็ออกไปทำธุรกิจ นะฮะ ไปสมัครครั้งแรกไปเป็นบอยครับ นะไปสมัครที่ไปสมัครที่ไหนรู้ไหมฮะอ่านหนังสือพิมพ์ไปเจอไปสมัครที่สะพานขาวครับ กรมแรงงาน เป็นบอย โถแม่แค่รวบช้อนส้อมวางช้อนส้อมเนี่ยนะฮะ ผมทำเป็นนะภาษาอังกฤษผมก็พูดได้อ่านได้เนี่ยนะครับแต่ว่าเขาบอกไม่รับเพราะว่าไม่ได้จบ อาชีวะ ต้องจบอาชีวะมัธยมหกจะไม่ได้ ผมก็เลยบอกเอ้ย thanks God นะฮะทุกอย่างบังคับให้ผมเป็นนาย เพราะมันพอออกมาป๊อบเนี่ยนะก็ทำงาน ผมไม่เคย เป็นลูกจ้างใครเลย ยกเว้นลูกจ้างพ่อ นะครับก็ ทำนงน้ำตาลก็เรียน เรียนรู้ทุกอย่างจากการทำงาน พอมาไปมาเป็นนายป๊อบตัวเองเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องเหลือเชื่อ นะครับออกมาก็สร้างโรงเหล็ก ตอนทำงานอยู่ผมสร้างโรงน้ำตาลไปสามโรง นะฮะคุณพ่อผมพาผมไปตอนอายุสิบสี่ สิบห้าเนี่ยพาผมไปลำปางไปเกาะคาไปโรงงานน้ำตาลของรัฐบาลผมนึกว่าคุณพ่อผมใจดีพาผมไปเที่ยวเชียงใหม่ทางเหนือไม่ใช่หรอกครับพาผมไปโรงน้ำตาลให้ผมเนี่ยนะครับ มุดเข้าไปในหม้อต้มไอ้ที่แมนโฮลรูเล็กๆกันนะฮะผมตัวเล็กมุดเข้าไปแล้วให้ผมนับไอ้จุ๊บไอ้ทึบนะฮะมีกี่จุ๊บ เอาชอล์กไปติ๊กติ๊กติ๊กงงสองชั่วโมงเนี่ยโอ้โห พอเสร็จแล้วเนี่ยนับจุ๊บเสร็จแล้วต้องมานับด้วยครับเพราะว่า เขาห้าม เอาเทปไปวัดเราก็ต้องเดินรอบๆหม้อต้มใหญ่เริ่มเทิมเลยนับ กี่รอบเดินรอบๆแล้วเสร็จแล้วมันนับที่บอกโอเคแต่ละก้าวของผมเนี่ยนะหกสิบเซน แล้วมันกี่รอบเขาคร่าวๆก็แค่นี้แหละโอเคหม้อต้มนี่ก็คือ diameter อย่างนี้ volume มันเป็นอย่างนี้เป็น tube เนี่ยนะแค่นี้เพราะงั้นน้ำน้ำอ้อยเข้าไปก็คงคงจะเป็นแค่นี้ตันแล้วก็เป็นเนื้อที่หายไปอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ถูกไหมฮะแล้วก็รอบเนี่ยนะครับจะวัดรอบลูกลูกหีบท่านให้ผมรับพ่อผมให้ให้ผมทำยังไงรู้ไหมฮะ ซื้อนาฬิกา จับเวลาวิ่งเนี่ยนะกี่นาทีอย่างเงี้ย แล้วก็ให้ผมขีดชอล์กที่ฟันเฟืองใหญ่ นะฮะเสร็จแล้วให้ผมก็นับ ติ๊กติ๊กติ๊ก พ่ออันนี้ยี่สิบห้ารอบอันใหญ่นี่กี่รอบอ๋อมันทดเฟืองกี่กี่กี่เฟืองกี่เฟืองพ่อก็รู้ละเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะทุกอย่างเนี่ยนะ learning from doing นะครับเสร็จแล้วก็มาทำโรงเหล็ก แมนเอ่อ manual ใช้คนแทงไปแทงมาวันหนึ่งก็สิบตันเอ่อสิบตันสิบสองชั่วโมงถ้าวันไหนผีเข้าก็ได้สิบห้าตันตันก็คือโรงงานเอ่อเครื่องไม่เสีย นะครับพอวันหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็ ผมต้องซื้อวัตถุดิบจากเมืองนอก ก็คุณวิทย์ วิทย์ เพื่อนผมอีกคนหนึ่งกันนะฮะ ก็อยู่เมืองนอกเอ่อไปทำผมต้องซื้อเศษเหล็ก โอ้โหเป็นเรื่องที่สนุกมากนะฮะ ผมต้องเดินทางไป Survey Inspection ไปจากเมืองไทยเวลาจะไปขอ วีซ่าทีเนี่ยนะฮะ ยังจำได้ครั้งแรกในชีวิตขอไปอเมริกานี่ลำบากลำบน พอได้มาป๊บเนี่ยนะต้องมี หนังสือ backup จากบริษัทใหญ่ที่เมืองนอกขายเหล็กบังเอิญบริษัทที่ผมซื้อด้วยใหญ่จริงๆนะครับ เป็นของ Solomon Brother นะครับเป็นของกลุ่ม Solomon Brother ใหญ่มากๆในอเมริกา แล้วก็คนที่เป็นประธานใหญ่ก็คือ Mark Rich Mark Rich นี่ เพิ่งตายเมื่อสองสามเดือนที่แล้วนะฮะ เขาเป็นผู้จัดการใหญ่ประธาน ครึ่งหลังของชีวิตของมาร์คริชนี่ต้องหนีไปอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ ในตึกสแตนเลสก็คือซุก ที่หนีไปคืออะไรรู้ไหมฮะ เขาเก่งเขากะว่าน้ำมันจะต้องขึ้นราคา เขาซื้อน้ำมันเนี่ยนะฮะจากตะวันออกกลางเกือบทั้งหมดแล้วแล้วเช่าเรือเนี่ยนะฮะ เช่าเรือทุกน้ำมันลอยกลางทะเล มันซื้อจนกระทั่ง สมัยโน้นยังไม่มี paper oil เทรดน้ำมันแบบขายจริงมันซื้อซื้อจริงเปิด แอล ซี ซื้อแล้วก็ลอย พอน้ำมันขึ้นมันขายป๊บ มันถือว่ามันไม่ได้ขายในประเทศมันก็ไม่ต้องเสียภาษีมันคิดอย่างนี้ เสร็จแล้วรัฐบาลบอกว่ามันต้องเสียภาษีมันเลยหนีไปอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ตอนนี้ ก่อนจะกลับ ไปอยู่อเมริกาได้เขาบริจาคสองร้อยล้านเหรียญให้สมัยสุดท้ายของประธานาธิบดีคลินตัน บริจาคพรรค แล้วก็อำนาจของ ประธานาธิบดี ให้อิสรภาพเขาแต่ว่าเขาก็ ไม่ได้กลับไปที่อเมริกาเขาไปตายที่เยรูซาเล็ม เมื่อสองเดือนที่แล้วมาร์คริชเพราะฉะนั้นนี่เวลาผมทำงานเหล็กเนี่ยนะครับ ใจผมคิดใหญ่ตลอดเวลา นะครับ ผมไปเมืองนอกครั้งแรก ผมต้องอาศัยจดหมาย backup บังเอิญคนเซ็นนี่บริษัทใหญ่สถานทูตสหรัฐก็เลยให้ผมนี่นะ indefinitely ชั่วชีวิตเลย นะฮะผมได้ เมื่อก่อนไอ้พาสปอร์ตเนี่ยนะ มันได้ชั่วชีวิตนะ indefinitely ผมเสียดายมากผมไม่อยากเปลี่ยนเลยเพราะตอนตอนหลังเนี่ยนะฮะพอได้พาสปอร์ตมา หมดอายุห้าปีผมก็ต้องไปขอพาสปอร์ตใหม่ผมก็ต้องเอาไอ้พาสปอร์ตเล่มเก่าแปะ นะฮะเพราะว่ามันมีจะเข้าอเมริกาเนี่ยนะมันมันมีวีซ่านี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะพาสปอร์ตผมไปเช็คอินที่ immigration สหรัฐมันงง มาบอกทำไมถึงห้าเล่มเชียววะ เพราะว่าผมเข้าอเมริกาเนี่ยครับผมขอวีซ่ามันชั่วชีวิตนี่แต่ว่าไอ้พาสปอร์ตมันห้าปีมันก็หมดอายุผมก็ต้องขอเป็นเล่มๆดิ ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเวลาไปอเมริกานี่ ผมก็ไปกับเพื่อน สนุกมากนะฮะ ผม ซื้อเหล็ก ไปอเมริกาแล้วก็เสร็จแล้วก็ไปดีทรอยต์เพราะโรงงานเหล็กส่วนมากจะอยู่ดีทรอยต์ ผมก็ไปซื้อเหล็กที่เขา reject แล้วก็เอากลับมาเป็นวัตถุดิบของผม นะครับเพราะงั้นเวลาผมไปเนี่ยนะครับ สมัยโน้นเนี่ยนะฮะโลกนี้สดใสจริงๆสดใสยังไงรู้ไหมครับ